House of Car Phuket สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทาง House of Car Phuket นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้า Honda Accord ตัวนี้นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้า Honda Accord ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นตัว E นั่นเองนะครับมากับเครื่องขนาด สองจุดศูนย์ ทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า Honda Accord ตัวนี้นะครับมีความพิเศษและมีความสวยงามอย่างไรบ้างไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับของรถ Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับมาด้วยกันสามปุ่มนะครับปุ่มแรกด้านบนสุดก็จะเป็นปุ่มสำหรับล็อกรถนั่นเองนะครับปุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับปลดล็อกรถนั่นเองนะครับและปุ่มที่สามด้านล่างสุดนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดฝากระโปรงหลังนั่นเองนะครับ สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนใหญ่ๆนะครับในส่วนของซ้ายมือแรกนะครับก็จะเป็นมาตรวัดเครื่องยนต์นั่นเองนะครับบริเวณตรงกลางนะครับก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับและในส่วนของตรงกลางนะครับก็จะมีมาตรวัดระยะทางและเกียร์นะครับและด้านขวามือสุดนะครับก็จะมีสองมาตรนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นมาตรวัดอุณหภูมิของรถคันนี้นั่นเองนะครับและด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของมาตรวัดน้ำมันนั่นเองนะครับ สำหรับพวงมาลัยของรถคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถเลือกปรับรับสายวางสายนะครับพูดเสียงนะครับหรือว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลื่อนช่องวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับได้จากปุ่มบริเวณพวงมาลัยนี้ได้เลยนะครับ สำหรับบริเวณคอนโซลกลางนะครับก็จะประกอบไปด้วยจอ แอล ซี ดี นะครับหรือว่าจอแบบสัมผัสนั่นเองนะครับสามารถเลือกปรับเลือกเชื่อมต่อนะครับได้จากหน้าจอบริเวณนี้ได้เลยนะครับเช่นเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม Bluetooth iPod ต่างๆหรือจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ได้เลยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นบริเวณที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับสามารถเลือกปรับแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นช่องใส่ของต่างๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์แบบ automatic นั่นเองนะครับสำหรับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดม่านนะครับบริเวณด้านหลังของรถคันนี้นั่นเองนะครับวิธีง่ายๆโดยการที่กดแช่ตัวนี้นะครับม่านด้านหลังก็จะทำงานทันทีครับ สำหรับก้านด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นก้านสำหรับเปิดบริเวณที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับ ให้เรากดก้านตัวนี้ลงนะครับ และเรายังเพิ่มความเร็วของก้านนี้นะครับ ได้จากการที่เรากดก้านตัวนี้นะครับ ลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สามารถปรับความเร็วได้ถึงสามระดับเลยนะครับ สำหรับก้านด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นก้านสำหรับเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ให้เราดันก้านตัวนี้ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ และเมื่อเราต้องการที่จะเปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ ให้เรากดก้านตัวนี้ลงอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับแผงควบคุมบริเวณแผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับพับเก็บกระจกนะครับ แบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ และสองปุ่มนี้นะครับ ก็จะควบคุมในส่วนของปรับองศาของกระจกมองข้างนั่นเองนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับล็อกหน้าต่างนะครับ และล็อกปลดล็อกและล็อกรถนะครับ และก็ในส่วนของสี่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปรับในส่วนของกระจกทั้งสี่ด้านนะครับ ขึ้นลงนั่นเองนะครับ สำหรับปุ่มนี้นะครับก็จะทำงานด้วยกันสองหน้าที่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเรากดลงนะครับ ก็จะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับ และเมื่อเราดึงขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเปิดฝากระโปรงหลังนั่นเองนะครับ สำหรับปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ วิธีง่ายๆเลยโดยการที่เราง้างปุ่มหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็จะเปิดทันทีครับ